น้องพีพีนะมาจากจันทบุรีเลยนะครับ
ไม่ใช่ค่ะครูปทุมธานี
เฮ้ยไหนบอกจันทบุรี
ปทุมธานี
บ้านอยู่จันทบุรี
ปทุมธานีครู
สอบคนแรกก็มาเป็นสีฝุ่นนะครับสีฝุ่นก็ไม่ยากมากแต่ก็ยากอยู่แต่ก็ยากอยู่
ใช่ค่ะ มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์
รับรองวันนี้สวยแน่นอนค่ะ
เดี๋ยวเราชมหลังสอบนะครับ
ครูก็ขอให้ทุกคนนะครับในวันนี้โชคดีนะครับผมทำให้สวยนะฮะไม่ต้องตื่นเต้นค่อยๆทำนะครับค่อยๆเกาไปนะครับโอเคนะสวย สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะเข้าสู่ CrystalCrown Channel นะครับเราไม่ใช่ร้านสักคิ้วนะฮะเราคือศูนย์สักเพื่อความงามครบวงจรครับวันนี้นะครับอาจารย์ตี้นะครับก็จะพาทุกท่านเข้ามาชมนะฮะบรรยากาศในห้องปฏิบัติการ ในวันนี้นะครับนักเรียนกำลังสอบนะครับคลาสสีฝุ่นนะครับตอนนี้กำลังอยู่ในขั้นตอนที่การออกแบบทรงคิ้วอยู่วันนี้ทั้งออกแบบทรงคิ้วบนคนจริงแล้วก็สักบนคนจริงเดี๋ยวเราตามไปดูกันดีกว่านะครับว่าเขาจะรู้สึกกันยังไงครับ นี่ฮะเราก็มาถึงคนแรกเลยนะครับแนะนำตัวนิดนึงครับ
ค่ะแม่ค่ะ
วันนี้สอบเป็นคนที่
สองค่ะ
วันที่สองแล้วนะผ่านการสอบคิ้วลายเส้นไปแล้ว
ใช่ค่ะ
เป็นไงบ้างครับความรู้สึก
ตื่นเต้นน้อยลงนิดนึงเคสสอง
อ่าเคสที่สองแล้วตื่นเต้นน้อยลงนิดหนึ่งนะแต่ก็ยังตื่นเต้นอยู่
ใช่ค่ะ
ไม่เป็นไรครับตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการออกแบบทรงคิ้ว
ใช่ค่ะ
ยากไหมครับ
ก็มีความยากค่ะ
ยากเนาะ
ใช่
มันเป็นขั้นตอนที่ค่อนข้างยากที่สุดในการสักคิ้วนะเราต้องออกแบบทรงคิ้วให้สวยให้เข้ากับใบหน้าเขานะครับแล้วก็
สำคัญ
เรื่องสักค่อยเป็นรองลงมา
ถูกต้องค่ะ
ออกแบบทรงคิ้วสวยสักไม่สวยยังไงก็สวยสู้ๆนะครับเป็นกำลังใจให้กับคุณแม่นะครับเป็นคนที่สองแล้วนะครับน่าจะผ่านเนาะ ผ่านแน่นอนโอเค มาถึงคนที่สองของเรานะครับพี่ใจสอบคนที่เท่าไหร่แล้ว
คนที่สอง
คนที่สองนะฮะคนแรกคือ hair stroke คนนี้มาเป็นสีฝุ่นคนที่หนึ่งกับคนที่สองความรู้สึกต่างกันไหมฮะ
คนที่สองก็จะไม่ตื่นเต้น
อ่าไม่ค่อยตื่นเต้นแล้วเนาะโอเคพี่ใจนี่มาไกลมากนะมาจากหนองบัวลำพูขอถามนิดนึงการลงแผ่นหนังกับลงคนจริงอันไหนยากกว่ากัน
ลงแผ่นหนังจะง่ายกว่า
ลงคนจริงก็ไม่ว่าจะเป็น position ในการนั่งการวางมืออะไรต่างๆนะครับก็จะแตกต่างจากการทำแผ่นหนังนะครับก็ต้องฝึกเยอะๆนะครับในการสักคิ้ววันนี้ก็ขอให้พี่ใจโชคดีนะครับสู้ๆครับทำออกมาให้สวยนะฮะสอบผ่านโอเค อ่ะมาถึงคนที่สามนะครับสวัสดีครับคุณแนนนะครับผมออกแบบทรงคิ้วเสร็จแล้ว
ใช่ค่ะ
นะวันนี้ตื่นเต้นไหมฮะ
ตื่นเต้นมากเลยค่ะ
คนที่เท่าไหร่
คนแรก
คนแรกนะครับการสอบคนแรกก็มาเป็นสีฝุ่นนะครับสีฝุ่นก็ไม่ยากมากแต่ก็ยากอยู่แต่ก็ยากอยู่
ใช่
ออกแบบทรงคิ้วเป็นไงบ้างมีความยากยังไงฮะ
อืมยากมากเลยค่ะกว่าจะให้สองข้างเนี่ยเท่ากันค่ะก็ต้องแบบคัดลอกอีกข้างหนึ่งไปอีกข้างหนึ่งแล้วก็แบบก็ต้องเก็บเส้นให้เล็กให้คมค่ะเนี่ย
อ่า ครับแล้วสองข้างคือทุกคนมีความไม่เท่ากันอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นกล้ามเนื้อตาทรงคิ้วต่างๆนะครับกระดูกนะโหนกคิ้วอะไรต่างๆ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็ต้องมีการปรับสเกลนะฮะแล้วก็ออกแบบตามขนคิ้วจริงของลูกค้า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เข้ากับหน้าลูกค้าให้มากที่สุด
ใช่ ใช่
อันนี้คือความพิเศษของการออกแบบทรงคิ้วให้เข้ากับใบหน้านะ
ค่ะ
วันนี้ก็ขอให้คุณแนนโชคดีนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ออกมาสวยๆนะฮะไม่ต้องรีบนะฮะค่อยๆทำตั้งใจนะฮะอย่าตื่นเต้นหายใจลึกๆนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
โอเค คนแรกก็จะตื่นเต้นนิดนึงนะครับ
ใช่ค่ะ
ไม่เป็นไรค่อยๆทำนะสีฝุ่นไม่ยาก
ค่ะ
มาถึงคนที่สี่ในวันนี้นะครับ คุณพีพีน้องพีพีนะมาจากจันทบุรีเลยนะครับ
ไม่ใช่ค่ะครูปทุมธานีค่ะ
ปทุมธานี เฮ้ยไหนบอกจันทบุรี
ก็จะเทศขัง ปทุมธานีครู
บ้านอยู่จันทบุรี
ปทุมธานีครู
อ๋อโอเคปทุมธานี
ครู เสียใจค่ะ
อ๋อสงสัยครูฟังผิด โอเคโอเค
บ้านหนูครูบ้าน
อ่ะมาถึงคนที่สี่ในวันนี้นะครับอ่าพีพีนะครับผมเป็นไงบ้างวันนี้
ค่ะ ดีค่ะตื่นเต้น
เป็นคนแรก
เป็นคนแรกค่ะ
ยากไหมออกแบบทรงคิ้วยาก
ยากกว่าสักคิ้วอีกค่ะ
ใช่ไหมแล้วในแผ่นหนังกับลงคนจริงอันไหนยากกว่า
ใช่ น่าจะเป็นคนจริงอะค่ะในแผ่นหนังแบบว่ามันก็แค่ในแผ่นหนังแต่คนจริงแบบมันมีความยืดหยุ่นของผิวหนังมันต่างกันมันไม่เหมือนกันนะคะ
ครับ การเรียนสักคิ้วเนี่ยคือต้องมาเรียน
ใช่ค่ะ
มันไม่สามารถไปนั่งเดาเองแล้วก็วาดเองออกแบบทรงเองมันมีสเกลอะไรต่างๆ เพราะฉะนั้นมันสำคัญมากๆนะฮะในการออกแบบทรงคิ้ว ส่วนของวันนี้นะของพีพีก็อาจจะได้ทรงคิ้วที่ค่อนข้างยากโหนกคิ้วอะไรต่างๆ มีกระดูกนะฮะการวัดสเกลก็อาจจะยากนิดนึงนะครับในการเริ่มต้นนะก็เป็นการเริ่มต้นที่ดี
ค่ะ ค่ะครู
นะฮะเพราะว่าเจอเคสแรกก็ยากเลย เจอเคสแรกก็ยากเลย <laughs> อย่าเพิ่งหนีกลับบ้านนะทำให้เสร็จก่อน
ไม่หนีครับ
คนที่ห้าของเรานะครับ ตอนนี้กำลังออกแบบคิ้วอย่างขมักเขม้นอยู่นะฮะของพี่นัทตอนแรกเรียนแค่คอร์สปากอย่างเดียว
ใช
ถูกไหม่แล้วก็ up คอร์สนะครับเป็นคอร์ส
up คอร์ส คิ้วตาปาก
คิ้วตาปากนะครับ
คิ้วก็คือคิ้วฝุ่นแล้วก็ตา
อ่า
inner line
อ่าฮะ
eyeliner แล้วก็ปาก ลิป
โอเค ของพี่นัทก็ได้แบบก็ยากอยู่นะฮะของคิ้วก็ยากอยู่นะครับ เพราะฉะนั้น อ่าโอ้เริ่มมาละเริ่มมาละใกล้เคียง อันนี้ใครออกแบบให้ฮะ
อันนี้ครูกิ๊กครับ
อ๋อโอเคเราก็ copy paste นะครับ อาจจะมีความแตกต่างกันนิดนึงนะฮะด้วยความที่กระดูกตรงโหนกเนี่ยไม่ไม่เท่ากันไม่เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นก็อาจจะใช้เวลานิดนึงนะครับนางแบบอย่าเพิ่งกลับบ้านนะครับ <laughs> เดี๋ยวได้คิ้วสวยๆกลับบ้านแน่นอนนะครับผมขอให้พี่นัทโชคดีนะครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่
ขอบคุณครับ
สำหรับคนแรกนะครับในการลงสีฝุ่นเนี่ยก็ถือว่า โอเคนะครับด้วยความที่ผิวนางแบบเขา ค่อนข้างจะมันด้วยแล้วก็เซนซิทีฟนะฮะ เพราะฉะนั้นก็นักเรียนก็จะเจอบทยากนิดนึงนะฮะแล้วก็มีวิธีแก้อยู่แล้วครับเพราะว่าทุกปัญหามันมีทางแก้นะฮะเทคนิคต่างๆนะครับแล้วก็งัดออกมาใช้นะฮะจะได้รู้ว่าเวลาไปเจอกับลูกค้าจริงๆเราจะได้รับมือกับทุกสภาพผิวให้ได้นะครับ สำหรับนักเรียนคนไหนนะครับที่ ลงข้างหนึ่งแล้วนะครับก็ ทายาชานะครับแล้วก็เริ่มอีกข้างหนึ่งได้เลยนะครับ สำหรับคุณแม่ก็เสร็จไปแล้วนะครับสำหรับคิ้วสีฝุ่นในวันนี้นะครับหลังจากที่ทำแล้วเนี่ยรู้สึกมีความแตกต่างจากหกมิติที่สอบคราวที่แล้วยังไงฮะ
คืออันเนี้ยมันจะ ใช้เทคนิคค่อนข้างแบบต้องสังเกตให้เป็นแล้วก็ต้องเข้าใจผิวด้วยอะค่ะเพราะว่าแต่ละผิวคือต่างกันแล้วคือเคสวันเนี้ยเจอผิวที่ค่อนข้าง
อืม อืม
sensitive แล้วก็แดงมาก
ครับ อ่า
แล้วก็มีเลือดไหลซึมออกมาด้วยอะไรเงี้ยค่ะก็คือเหมือนต้องใช้เวลามากกว่าแล้วก็ใจเย็นๆ
ครับ ถูกต้องครับสำหรับผิวในวันนี้ที่คุณแม่เจอนะครับผิวค่อนข้างมันนะครับนะครับมีผดบริเวณในคิ้วเลยนะครับแล้วก็เวลาสักนะก็มีเลือดซิบๆสักลงไปสีก็จะติดยากนะครับวันนี้คุณแม่ได้รู้นะฮะวิธีการแก้ปัญหาว่าถ้าเจอผิวแบบนี้เราแก้ปัญหาแบบไหนสำหรับวันนี้คุณแม่ก็ทำได้ดีนะครับสวยเลยนะครับ อ่าสำหรับพีพีนะครับก็เสร็จแล้วนะครับเป็นคนที่สองนะครับก็เป็นไงบ้างวันนี้
รู้สึกตื่นเต้นค่ะ
ตื่นเต้นแล้วเป็นไงยากไหม
<laughs> ค่ะ ไม่ยากอย่างที่คิดค่ะ
ไม่ยากเนาะโอเคก็พีพีก็อาจจะมีความตื่นเต้นนิดนึงนะครับแล้วก็มีครูคอยช่วยประกบด้วยนะครับผมก็ครั้งหน้าก็เอาแบบมาลงอีกนะครับเพื่อให้สร้างความมั่นใจวันนี้เป็นคนแรกในการลงคนจริงนะครับก็อาจจะมีตื่นเต้นบ้างนะครับก็เป็นการลงสนามนะครับลองฝีมือตัวเองนะครับก็ถือว่าโอเคทำออกมาได้สวยนะครับสวยมากนะครับโอเค
ค่ะ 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 ตื่นเต้น ค่ะ
โอเคของพี่ใจก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะเก็บงานนิดหน่อยนะครับวันนี้รู้สึกยังไงครับหลังจากที่ลงคนจริงสีฝุ่นไป
โล่งฮะ
โล่งเลยใช่ไหมเป็นไงทำได้ไหมยากกว่า
โล่ง
hair stroke ไหมฮะ
ก็ผมว่าง่ายกว่าอยู่นะ
ง่ายครับเพราะว่าพี่ใจเนี่ยมีพื้นฐานในการวาดรูปได้ดีเลยในการทำสีฝุ่นนะก็ต้องมีทักษะในการไล่เฉดไล่สีนิดนึงเห็นพี่ใจทำได้วันนี้ทำเป็นสองเทคนิคด้วยนะครับทำออกมาสวยมากนะครับการไล่สีก็สวยเลยนะครับคิ้วนางแบบก็เคยทำมาด้วยนะครับมีรอยเดิมอยู่แล้วก็พี่ใจก็สามารถแก้ไขได้ โอเคสำหรับพี่นัทก็เสร็จเรียบร้อยนะครับสวยมากนะสวยมากนะครับก็แค่เราเปลี่ยนเครื่องเปลี่ยนเทคนิคนิดหน่อยก็สามารถทำได้สวยเลยนะครับวันนี้รู้สึกยังไงครับ
ก็ตอนแรกก็ตื่นเต้นนะครับพอหลังๆมาก็ควบคุมสติให้อยู่แล้วก็จำ
อืม
pattern ให้ได้แล้วก็จำเทคนิคที่อาจารย์สอนให้ได้ทั้งครูตี้ครูแอปแนะนำเทคนิคดีๆครูกิ๊กอย่างเงี้ยฮะก็มาช่วยเตือนเราเราก็กู้กลับมาได้ฮะ
ครับผม อ่า อ่าฮะ ครับถึงแม้ว่านางแบบจะผิวค่อนข้าง sensitive นะครับผิวค่อนข้างยืดนิดนึงอิลาสตินอะไรเยอะนะฮะก็สามารถทำออกมาได้สวยได้นะครับผม โอเค แล้วคนสุดท้ายในวันนี้นะครับ คุณแนนนะครับผมเป็นไงบ้างวันนี้
สาหัสมากค่ะครู
สาหัสยังไงเอ่ย
ก็คือแบบกังวลด้วยแล้วก็ตื่นเต้นด้วย
อ๋อ เป็นธรรมดานะครับสำหรับนางแบบคนแรกในวันนี้นะครับ ก็สวยมากนะครับทำได้สวยมากแล้วก็ทำได้ดีมากนะครับ ดูแล้วโอ้โหดูเนียนเลย สีออกมาเป็นสีน้ำตาลนะครับ พอใจกับผลงานในวันนี้ไหมฮะ
ค่อนข้างพอใจค่ะ
โอเคเนาะเยี่ยมเลย
ค่ะ